ห้าสิ่งนี้ทำร้ายหัวใจผู้ชายให้เจ็บจี๊ด ข้อที่หนึ่ง การทำให้เขาดูต่ำต้อย ด้วยการพูดต่อว่าหรือทำให้เขารู้สึกแย่ ทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ดี ดูเป็นคนที่ไม่เก่ง เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง เช่น สิ่งที่คุณทำทุกวันนี้ไม่ได้ทำให้ฉันมีความสุขเลย หรือแม้กระทั่งการที่คุณชมแฟนเก่าของคุณ หรือคุณอาจจะบอกว่าเขาดูไม่ดี ดูไม่หล่อ ดูไม่ smart ดูไม่เท่ คำพูดเหล่านี้จะทำให้เขารู้สึกแย่ ทำให้เขาดูต่ำต้อย และทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเอง ข้อที่สอง การนอกกาย การที่คุณไปแอบมีกิ๊กกับผู้ชายคนอื่น อันนี้แหละจะทำให้ผู้ชายโคตรเจ็บจี๊ดแบบสุดๆเลยค่ะ ข้อที่สาม การไม่ได้รับความเคารพ โดยเฉพาะจากคุณ การไม่ให้เกียรติเขา การพูดจาไม่ดีกับเขา พูดดูถูกเขา หรือหักหน้าเขาต่อหน้าเพื่อนของเขา อันนี้จะทำให้เขารู้สึกแย่ และทำให้เขาเจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยล่ะ ข้อที่สี่ ไม่เห็นคุณค่าในความพยายามของเขา การที่ผู้ชายพยายามที่จะทำอะไรเพื่อผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เป็นเพราะว่าเขารักผู้หญิงคนนั้นมาก แต่ถ้าความพยายามของเขาเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นไม่เห็นคุณค่าและไม่ได้รู้สึกดี และยังถูกต่อว่าอีกเนี่ย มันจะทำให้เขาเจ็บจี๊ดและเสียใจมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาทำอะไรให้คุณ แต่เผอิญว่ายังไม่ถูกใจคุณ ยังไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการเนี่ย ให้คุณขอบคุณเขาและให้กำลังใจเขานะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจที่จะทำสิ่งดีๆให้คุณมีความสุขและถูกใจคุณค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เขาไม่ได้รับความสำคัญเหมือนเดิม คุณไม่ได้เห็นเขาสำคัญอีกแล้ว เขาจะเสียใจและเขาจะสับสนว่าคุณเปลี่ยนไปเพราะอะไร เขาทำอะไรผิด และเขาก็พยายามที่จะให้ความรักกับคุณ แล้วทำไมคุณหมางเมินกับเขา สิ่งนี้แหละมันจะทำให้เขาคิดวนอยู่ในหัวของเขา และเขาจะรู้สึกเจ็บจี๊ดในใจมากๆเลยล่ะ ว่าอะไรทำให้คุณเปลี่ยนไป เหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจทำ หรือทำโดยไม่รู้ตัว แต่มันทำให้ผู้ชายเจ็บจี๊ดได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นและมีความสุขทุกๆวัน เพื่อให้คุณและเขาเข้าใจกัน เขาจะได้ไม่หมดความมั่นใจในตัวเอง และยังคงอยากที่จะทำสิ่งที่ดีให้คุณเพื่อให้คุณมีความสุขค่ะ ถ้าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสุขนะคะ กดติดตามโค้ชอภิสไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับความรู้ดีๆ ไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ